ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ซื้องาช้างและผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำได้ เนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 ที่ห้ามล่า ห้ามครอบครอง และห้ามจำหน่ายอย่างเด็ดขาด และงาช้างจากช้างแอฟริกาไม่สามารถจำหน่ายได้ เนื่องจากถูกลักลอบนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ของประเทศไทยได้ดำเนินการจับกุมอย่างต่อเนื่อง ผู้ลักลอบนำเข้าส่งออกงาช้างและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างมีโทษดังนี้ 1. มีความผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 จำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. มีความผิดตามพระราชบัญญัติการส่งออกไปนอกและการนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งสินค้า พ.ศ. 2522 ผู้กระทำผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 3. มีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. 2469 มีโทษปรับเป็นเงิน 4 เท่าของราคาของรวมค่าอากร หรือจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้น รัฐบาลไทยจึงขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โปรดหยุดนำเข้าและส่งออกงาช้าง หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้าง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย